เรื่องของการเมืองในพื้นที่ทางภาคใต้นะครับถือว่าช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชพบว่ามีการแข่งขันสูงมากฮะคือว่าแกนนำทุกพรรคการเมืองเนี่ยส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเร่งลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัคร
ค่ะ
แล้วทางคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางนะครับจึงเข้ามาติดตามกำกับการเลือกตั้งอย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อป้องกันการกระทำความผิดตามกฎหมายนะครับคุณสนธยาแก้วขำครับรายงานสดจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับคุณธีระเดชคุณมณีนาถครับประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามตรวจสอบการเลือกตั้งสสเขตสามอย่างใกล้ชิดหลังพบว่ามีการแข่งขันทางการเมืองสูงครับขณะเดียวกันการส่งมอบบัตรเลือกตั้งให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วครับ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติตรวจนับบัตรเลือกตั้งและตรวจสอบอุปกรณ์การเลือกตั้งอย่างละเอียดระหว่างการเข้ารับมอบอุปกรณ์จากอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอเพื่อนำไปจัดเตรียมการเลือกตั้งซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทางอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอได้แบ่งช่วงเวลาในการเข้ารับหีบบัตรเพื่อป้องกันความหนาแน่นของผู้คนลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ลงพื้นที่กำกับการส่งมอบหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองพร้อมระบุว่าการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามในครั้งนี้มีการแข่งขันทางการเมืองสูงมากทำให้ต้องเข้ามากำกับตรวจสอบการเลือกตั้งอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะการซื้อสิทธิ์เลือกตั้งครับ
ส่วนการทุจริตนี่นะครับ เราก็มีตั้งแต่ผู้ตรวจการเลือกตั้ง มีชุดเคลื่อนที่เร็วชุดหาข่าว แล้วก็มีส่วนร่วมประชาชนท่านใดที่มีข้อมูลข่าวสารก็แจ้งเราได้ แจ้งโดยตรงหรือแจ้งผ่าน สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ผมคิดว่าการมีส่วนร่วมประชาชนในการช่วยกัน จับผิด
สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้มีผู้สมัครสสจากสี่พรรคการเมืองคือพรรคกล้าพรรคเสรีรวมไทยประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยบรรยากาศการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเป็นไปอย่างเข้มข้นแกนนำทุกพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครต่างเร่งลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครของพรรคทั้งการเดินหาเสียงแบบเคาะประตูบ้านการใช้รถแห่หาเสียงหรือแม้กระทั่งการเปิดเวทีปราศัยใหญ่ โดยเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดนครศรีธรรมราชประกอบไปด้วยพื้นที่สี่อำเภอคืออำเภอพระพรหมอำเภอจุฬาภรณ์เฉลิมพระเกียรติและอำเภอชะอวดซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน การเลือกตั้งสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชในครั้งที่ผ่านมามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าซึ่งประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งเป้าหมายไว้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาส่วนการแข่งขันทางการเมืองที่มีสูงนั้นก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่หาข่าวเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในช่วงโค้งสุดท้ายครับนี่คือบรรยากาศการหาเสียงและบรรยากาศการเตรียมพร้อมล่าสุดจากพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณสนธยาครับ